สวัสดีครับ สิงห์พเนจรดำเนินรายการ MSN Channel ใน YouTube เอ็ม เอส เอ็น Media Social News สื่อสังคมข่าวเรียนรู้สังคมโลกสารคดีเดินทางช่วงบันทึกการเดินทาง วันนี้นำพามาเรียนรู้มารู้จักกับวัดป่าห้วยกุ่ม อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ วันนี้เราล้อหมุนกันแต่เช้า ถึงแม้จะเช้ามืดแบบนี้ฝนยังคงตกลงมาไม่ขาดสาย เนื่องด้วยเราพักอยู่อำเภอภูเขียวห่างจากอำเภอเกษตรสมบูรณ์จุดวัดป่าห้วยกุ่มโดยประมาณ สี่สิบสาม กิโลเมตร คงใช้เวลาระยะในการเดินทางประมาณ ห้าสิบ นาที และคณะเดินทางของเราทำเวลาได้ดีเพื่อตั้งใจจะไปใส่บาตรถวายอาหารข้าวหวานให้ทันช่วงเช้าที่วัดป่าห้วยกุ่ม และแน่นอนว่าถึงแม้คุณจะฉีดวัคซีนมาแล้วและทำ เอ ที เค Test มาแล้วก็เพื่อเป็นการระวังป้องกันก็ควรเข้าจุดคัดกรองโรคอุบัติใหม่หรือโควิดกันอีกครั้ง ถึงแม้ขณะนี้เดินข้ามสะพานข้ามลำน้ำห้วยกุ่มมาแล้วแต่สายฝนยังคงตกมาอย่างต่อเนื่องและเมื่อเดินเรียบลัดเลาะมาตามทางเดินเรื่อยๆเดินมามาถึงซุ้มประตูท่านท้าวเวสสุวรรณโนทางเข้าศาลาเนื่องด้วยวันนี้เป็นวันฝนตกหนักพระยังไม่ได้ออกบิณฑบาตและเป็นวันทำบุญพิเศษพระยังไม่ได้ขึ้นศาลามาฉันเราจะขอเดินชมรอบๆบริเวณศาลาและภายในศาลาอันโอโถงที่สะอาดเรียบร้อยงดงามกลมกลืนอยู่กับขบวนการทางธรรมชาติอันเหมาะสมเหมาะสำหรับนักปฏิบัติธรรมนักปฏิบัติจิตภาวนาเพื่อเจริญจิตสติมีปัญญาอันเฉียบคมต่อสู้กับกิเลสทั้งปวงขณะนี้เวลานี้ถึงเวลาแล้วฝนหยุดแล้วบุญถึงพร้อมด้วยกายวาจาใจแล้วพระออกรับบิณฑบาตแล้วคณะเดินทางเราก็คงจะลงไปร่วมนำอาหารคาวหวานของแห้งใส่บาตรพระสงฆ์ในการงานบุญกุศลครั้งนี้ก็ขอร่วมอนุโมทนากับทุกผู้ทุกคนสาธุสาธุสาธุอนุโมทนามิ ด้วยว่ากลิ่นศีลกลิ่นธรรมกลิ่นบุญหอมฟุ้งกระจายไปทั่วคนเดินทางไกลอย่างเรานานๆทีมาครั้งก็ขอร่วมบุญกับหลวงปู่อีกสักรอบโดยหมู่คณะและตัวเราได้ร่วมกันรวบรวมจตุปัจจัยเข้าร่วมถวายจตุปัจจัยด้วยผลบุญกุศลในครั้งนี้จงประสบพบแต่สิ่งดีๆบุญหนุนนำได้ดวงตาเห็นธรรมอายุวันโนสุขังพรังอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุบุญถึงพร้อมแล้วบุญได้ทำแล้วด้วยกายวาจาใจตอนนี้ก็นั่งรอเมื่อพร้อมเพรียงเห็นว่าหลวงปู่จะแจกพระเครื่องไว้ให้เป็นกำลังใจไว้ให้เป็นที่ระลึกสำหรับสายบุญ
ผมผมถวายปัจจัยท่านไปแล้วเดี๋ยวจะขอพระท่านสักชุด
ขอกล่าวประกาศบอกกระซิบกันดังๆสำหรับพระเครื่องหยดน้ำรุ่นหนึ่งต้องบอกว่าเป็นของดีที่มีเรื่องเล่ามีประสบการณ์มีที่ไปที่มาในการสร้างอย่างนอกเหตุเหนือผลท่านใดอยากทราบกรุณาสืบค้นข้อมูลพื้นที่ตรงนี้ no record ด้วยความเป็นนอกเหตุเหนือผลสำหรับคลิปนี้เดินทางมาถึงช่วงนี้ใครจะเข้าโรงทานไปทานอาหารภายในบริเวณวัดก็มีเลี้ยงต้อนรับอย่างเหลือเฟือแต่สำหรับคณะเรามีคิวต้องเดินทางต่อไปที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวครั้งหน้ายังอยู่ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ สิงห์พเนจรดำเนินรายการรายงานแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ